สวัสดีครับวันนี้วันที่ 10 เดือน 10 2564 เนาะ วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งดียังไง จะต้องเอารถไปส่งมอบลูกค้าครับผมแล้วก็ดีกับเซลล์ด้วยครับที่ได้ทำงานร่วมกับลูกค้าครับผมวันนี้เราไปส่งรถอะไรจะเป็นรถ ไททัน Double Cab Plus ตัวออโต้เริ่มต้นครับผม ราคาอยู่ที่ 887,000 บาทครับและทีนี้เรามาดูว่าลูกค้าเนี่ย เขาอยากได้รถ ที่แต่งแบบไหนครับผม เดี๋ยวมาด้านหน้าเลย ว่าด้านหน้า มีอะไรบ้างที่เราใส่ไปครับผมจะมีสเกิร์ตด้านหน้าครับสเกิร์ตด้านหน้าแต่งพร้อมไฟ daylight ครับผม มีไฟ daylight ด้วยนะครับและตัวอักษรไททันสปอร์ตฝากระโปรงครับผม รวมถึง ครอบไฟหน้าสีดำด้าน ตัดแดงครับสปอร์ตสปอร์ตสวยเลย ครับผม และ ด้านข้าง เป็นซุ้มล้อแต่งครับ มีหมุดสวยแบบนี้เลยครับผม ล้อแม็กลายดอกไม้ขอบ 18 ครับ ยาง แม็กซิส วิ่งแบบเงียบๆเลยครับผม แบบไหนเราดีก็แนะนำแบบนั้นนะครับสำหรับ รถที่แต่ง ทีนี้มาถึง ด้านข้างก็ เบ้ามือจับแต่งครับผม รวมมาถึงด้านท้ายจะเป็นครอบ ไฟท้าย สีดำครับ ประมาณนี้ครับผมที่ลูกค้าบอกว่าเขาอยากได้แบบนี้นะครับผมเราก็ จัดให้เลยครับ แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับพูดถึง แล้วมาถึงในส่วนของด้านในครับว่าออปชัน มีอะไรบ้าง ครับผม ออปชันตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย4ก้านครับผมพร้อม multifunction ที่พวงมาลัย ครับและพร้อมกับ ปรับกระจก ด้านข้าง และพับไฟฟ้าครับผม รวมถึงด้านหน้าจอจะเป็น touch screen ครับผม จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ และ มีแอร์แบ็กคู่ด้วยครับผมแอร์แบ็กคู่ครับผม ก็ออโต้เริ่มต้นก็ออปชั่นคร่าวๆประมาณนี้ครับผม และ จะมาปิดท้ายด้วยโปรโมชั่นดาวแบบไหนผ่อนแบบไหน ซึ่งจะดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 29,000 บาทครับทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เครดิตลูกค้าประวัติดีไหม รายได้ดีไหม ทุกอย่างจะเป็นเกณฑ์วัดของธนาคารครับผม 29,000 39,000 49,000 59,000 แสน 200,000 คือดาวได้หมดครับอยู่ที่ยอดผ่อน จะลดลงตามเงินดาวครับผม และขอฝากโชว์รูมมิตซูรุ่งเจริญกม.26 ด้วยครับ และรุ่งเจริญมี5สาขาซึ่งทำไมต้องซื้อกับพวกเราคือยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศครับผม และขอให้เชื่อใจพวกเรา และติดต่อสอบถามมาได้ ขอบคุณมากครับผม